สวัสดีค่ะพ่อเรื่องสวัสดีค่
สวัสดีค่
ค
ะ
ะ
รับสวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้าเช้ามื้อนี้มากวนพ่อเรื่องเช้าๆเลย เพราะว่าพ่อเรื่องนัดเด็กก็ต้องฟังมาเลย
อืม
ป้าดเข่าคักเข่าแน่เนาะปูเขาบอกว่า17มันอยู่ลางมันมาพอ
เนี่ย
17มันอยู่ห่างอีหยังก่อนคือตอนนั้นที่พ่อว่า ที่ว่าเลข
เลข
188มันอยู่บน แต่17ปูบอกว่าอันสี่ลงลางมันบ่
สี่ตรงล่างอยู่ตารางนี่อยู่ลุ่มตารางนี่เลข17
สุดยอดเลยปูเฮาบานนี้กลับมาแล้วเด้อปูพุ่ม เพิ่งเนี่ยก็เริ่มกลับมาคือเก่าแล้วตอนนี้พอเรื่อง
ก็มันเนี่ย
เนาะ
กำลังมา
ตะกี้ก็บ่เห็นพ่อเลขปูเขาเริ่มกลับมาแล้ว
เออ
บริวารเพิ่นบอก
แม่นหมดบ้านเพิ่นกำลังมา
พูดน่ะ จะไปใกล้เด้อค่ะแดนที่ตอดเด้อค่ะ พูดน่ะทางคนก็มี เป็นคือจังหวัดที่เฮามาสัมผัสตอนที่เขาต่อเนื่องเลย เขาไก่น้ำมันนี่บ่ได้เด้อค่ะ คุณน่ะกับแก่ไงก็ลงมาค่ะแต่บ่ชมหนูบ่เคยเห็นพุ่นน่ะตัวบักใหญ่นึงแม่ป๊าด
ไหน เออ
เอาเฮ็ดไป FC เบิ่ง
ไหนไปเบิ่งตับแกก่อน ลงมาแล้ว
ตั้งแต่หนูมาถ่ายอยู่ในเลขพวกเขา
เข้าไปใกล้แต่น้ำเอา
บอก
เอ้ยบางคนกิ้งหนูลงมานึงเห็นหอดงูค่ะท่านผู้ชม
ทางงูทางตับแก่เนาะ
พุ่นน่ะตัวบักใหญ่นึงแม่ค่ะ
คุณนะ
เอ้ย
ตับแก่ใหญ่
ทั้งแตนปกติ เหมือนตอนตะกี้เลยเข้ามาด้วย
ที่ว่างูเนาะ
เทิงงูเขียวไงค่ะอยู่ในนี่เนี่ยสิแม่นปูหรอมั้งเนาะ
จ้ะ
อันนั้นปูก็ดีใจตัวเลยยาผู้นี่ออกมาให้เห็นวันนี้แม่ ตะกี้ไปซองมึงน้ำหูก็บ่เห็นเด้อค่ะนี่คุณน่ะเห็นหัวโทโลอยู่
<laughs>
มาแล้วกลับมาแล้วบัดนี้เนาะพ่อเนาะ
กลับมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวโชว์
พอเลี้ยงฟันให้ก็
เดี๋ยวจะว่าอันนี้โชว์ไว้เบิ่งกันเนาะเพราะเรื่องโค้งสุดท้ายบัดไหนเฮาก็ยังมีเหมือนเดิมเนาะนี่เนาะวงกลมอยู่
ล่าง
อืม
จังซี่เนาะ เอาพ่อโชว์ก่อน นี่ วงกลมเหมือนเดิมเม็ดเดียวพร้อม นี่ FC ว่าเอาไม้เด้อเพราะเรื่องวันนี้ขอแน่ขอไม้ในเด้อว่าซั่น187เห็นบ่นั่นเห็นบ่ที่ว่าอัน ที่
เขียนผิดเขาเขียนผิด
เขาเขียนผิดให้ก็ยังถูกอยู่
เออแม่นผู้ไปกำประตูถือคือเขา
แม่นแม่นค่ะ
เพราะว่าเลขล่างมันก็ถือก็
ถูกอยู่แล้วบ่นี่
เลขล่างตัวเดียว
มาตรงกันเนาะ187เนาะ
ล่างมันตัวเดียวอยู่แล้ว
แม่น เอาบ่ไปใส่ได้ยา เดี๋ยวกลับมาฟังพ่อเรื่องฝันไปพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อันนี้คือ
ฟันต่องวดแล้วแม่นบ่ค่ะ
DNA เก่าให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวจะว่า
อืม
เลขบ่ถือจังไหน สำนักวันนึงมีพ่อเรื่องปล่อยว่าแม่มีปล่อยคนเดียวเด้อค่ะ17วันนึง สำนักอื่นก็บ่มีมีแต่ เอียงก็ ติดเก่าติดศูนย์แหมแต่เนาะ
แม่น
เด็กสูตรอยู่ไสเด็กสูตรกับเขาอยู่นี่
เข้าค่ะเลขศูนย์เข้าทั้งหมดเลยมันหนูเปิดฮันเด้
นี่บ่
เปิดมาอีกจานหนึ่ง
จ้านั่นล่ะ
บ่
โอ้
นั่นล่ะ
เปิดมาอีกนานหนึ่งจ้ะ
แม่น
อีก
มันมีข้างหลังคือ
บ่มี เปิด อุ้ยเปิดกลับแล้วนี่พ่อเรื่อง บ่แม่นในห้องพ่อเหี่ยว จ้ะนี่อ้าวเที่ยว12 ราศีเลย
อืม
เปิดอันไป มาแรกๆ
อ้าวนี่ของพ่อเรื่องมั้ง นี่เด
อื้ ม
เลขสูตรกับเขาเนาะ
นี่สุด
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
เนาะ 71ตรงๆเลย
นี่
เอาอยู่แต่06เนาะ
นี่
เข้า71ตรงๆในตอนไหนเลขสูตร
เออเลขสูตร71
มาประกบกันกับฝันพร้อมเนาะ
อืม
เข้ากันเป็นตัวเดียวกันซ้ำ
ตัวที่ตัดทิ้งนี่ อยู่อีดีเนาะบ่เนาะบ่มีจักทางเลยเนาะ
อยู่ตัว นี่ซุปตัดทิ้ง
กับ79หนูก็มักหาหนึ่งแห้งหลายวันนั้น11ก็ยังมักเลยยังซื้อเลย เอา ก็มาฟังความฝันพอเรื่องตัวเหมือนเลขคำนวณนั่นได้เห็นมันมาพอ
เนี่ย บ่เรียกคำนวณมื้อนี้ล่ะ ไป
อันผู้ใดอยากได้เลขคำนวณก็คอมเมนต์นะคะบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยังให้โทรเอาถ้าเอาแต่เลขปูผู้มาก็ได้ ว่าเห็นงูมันหนูคนกิ้งดูว่าในเศร้าตัวใหญ่หลายก็ได้ ดีโดก็ไปจัดการซะ
ตายเลยเหมือนบางงู
ตายเลยมาบ่
ตายก็มองเนี่ยโดกับงู
ตัวใหญ่อีหลีเนาะ
งูเห่า
งูหยัง
งูสางูสา
งูสา
บ่ คือมันชูหัว
สู้ตัว
มันสิโดดกัดนี่
โดดเก่งคืออย่างงูนี่
งูสาน่ะติ
โดดใส่คนทำนี่ก็ สารปูเนียงถึง
เอ้ย อ๋อก็มาเข้าเรื่องเลยพ่อฝันว่างไหนบัดนี้พ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่แต่บ่เป็นเนี่ยหรอก แต่ฝันว่าคนมาหนึ่งเขาเต็มอยู่
อ๋อ
มาหนึ่งเขา
เขา เหนียวเฮาเนี่ยหนึ่งหวดไปหวดมัน
ค่ะ
เต็มอยู่น้ำเดินนี่
ค่ะ คนเริ่ม ว่าแม่นสิเข้าอีกบ่เนาะบัดนี้เลข
ยังว่าแต่เนี่ยมันบ้านเพิ่นบ้านให้แต่คนไม่เฮ็ดกับเขาต่อไป หนึ่งเขาหนึ่งน้ำ
อืม ค่ะ
คืองวดเมื่อขั้วป่าเต็มเดินอยู่เนี่ย
เออเนาะแม่นที่ว่าพอเรื่องกับฝันมันคนมาคั่วป่าหนูก็ยังฝันเลยว่าคนมาคั่วป่าแล้วก็พอเรื่องจูงรถซาเล้งคันนั้นแม่น
บัดนี้เมื่อคืนมีตาม่านพากันมาหนึ่งเขา ว่าเขาโอ้ยเขาเราบ้าวันหน่อยแล้วว่าเขากูข้าวขาวเบิ่งนู่นนี่ว่าซั่น นี่ตะเขากูน่ะอ้อนหนึ่งอ้อนมูในตลอดว่าซั่นนะว่า
เป็นว่านะติ
หนึ่งครับน้ำมูนี้
คนก็ได้มาเต็มอยู่
คนก็ได้มาหนึ่งเขา
เด็กปูจะเข้าแล้วล่ะแต่ว่าต้องรอเบิ่งว่ามื้อแลงปูสิมาย่ำบ่เนาะพ่อเนาะ มันสิออกคือซาเล้งอีกบ่ ซาเล้งฝันเกี่ยวบ่เห็นบ่
บ่เพิ่นในฝันเพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นสิมาให้อีกอ่ะ
เพราะเรื่อง
เพราะว่าอันนี้เพิ่นเกินให้ว่ามันมาแล้วเขา
เลขรถเพราะเรื่องเขาสามตัวบนนี้
มาแล้ว
เลขรถซาเล้ง
แม่นบ่
5069แหม่
แม่นตัวเนาะ
1กน 5069แหม่
อืม อ๋อ 5069เนาะถูกโต๊ดเลย
สามตัวอีกแล้ว หนูก็ยังถามว่าพ่อเห็นซาเล้งบ่พ่อว่าบ่เห็นบางนึงหันบ่เห็นว่า 5069ท่านผู้ชมสามตัวมาอีกแล้ว
เออแม่นอีหลี
อ๋อเนาะนี่เริ่มแล้วเพราะว่าหนึ่งเขาก็เต็มแล้วเนาะนี่เนาะ
เ
แม่น
หนึ่งเขาคนนี่ก็เขาแล้วล่ะ
อ้ย เนาะ หนูก็ยังคิดพ่ออยู่เมื่อคืนหนูว่าอีตานิตานิว่ามันฝันเห็นรถซาเล้งพอเรื่องอยู่ ให้มัน ตื่นขึ้นมาได้เห็นนี่ตัวนี้ ไปนอนคิดตั้งโดนเอ้า เด็กพอเรื่องเขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี่เขาหอดสามตัวนั่นไปเบิ่งป้ายทะเบียนอยู่ในเล่มก็1กน5069เขาหอดสามตัวบนตัวนี้ตัวนี้
เก้าสามน่ะ
อย่าลืมเด้อค่ะในมาสองสามงวดติดเลขรถต่อเรื่อง
แม่น
เห็นมองงวดมันออก06ไม่ออก06คือเก่าอยู่พอ
69
เนาะ
69แล้วก็06 106 106
เนาะสองงวดติด แสดงว่า
แต่มีคนว่าหนึ่งเขานะหนึ่งเขาครับเต็มเนินอยู่
จ้ะ
จ้ะ
แต่นี่มันสิเข้าอีกต่อไปอยู่เพราะว่ามีคนเอาเขามาหนึ่งแล้ว
ออกเข่าแล้วนะพ่อเนาะ
เขาแล้ว
เข่าเก่าบ่
แต่เพิ่นพ่อนให้ซื้อ
เนาะ
เนี่ย
รอเบิ่งหาวันพาเด้วันพามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มันบ่พ่อ
ว่าเบิ่ง จักเดี๋ยวจำบ่ได้คือกัน
วันที่19ไหม
บ่ เออก็แม่นมันพระน่ะ
ว่าแม่นวันพาที่ 19รอเบิ่งของปู่จะมาบ่เนาะ
แม่น
ศาลเนาะก็หาได้แล้วนะปู่นะพ่อเนาะศาลปู่เฮาเนาะ
แล้วศาลน่ะแต่บ่มีแตรูปปั้นเหมือนเพิ่นซื่อๆเออ
บ่ โอขาดรูปเหมือนปูเนาะรูปปั้นรูปเหมือน
รูปปั้นปูเนาะ
วันนี้แล้วบางนึงเด็กพ่อก็มาหลุดอันนี้เนาะคนก็ งวดนี้แหละ
นี่แหละสิเริ่มเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันเข้ามาแล้ว
เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ศาลปูก็แล้วแล้วเลยนะค่ะท่านผู้ชมนี่แต่ว่าเหลือรูปเหมือนของปูเนาะก็เรื่องว่า นี่ FC ก็ดีดีพุ่นนะ หลังคาสีแดงจั๊วะพุ่นแล้วเนาะ นี่ เอา ใครถืออีกจักงวดสองงวดก็ได้ต้นตัวนะพ่อรูปปั้นรูปเหมือนปูซื่อๆแหม
แม่น
งวดหน้าเลยจะปัง
เดี๋ยวสิคำนวณเลขให้ถ้ามันคืองวดนี่นะมันเข้า ความฝัน
ค่ะมันเข้ากันเนาะ
เข้ากันกับเลขอัน สูตร
จ้ะ
7117ตัวเดียวเนาะ
เขาแต่เรื่องไหน17ตัวเลขศูนย์มาเขา71เนาะ
71
เลขสูตรเขาตรงๆ แต่ว่ากับเลขสูตรมันอยากหลายตัวเนี่ยแต่ว่าเอามาประกอบกันซื่อๆนะพ่อเนาะ
ล่าง ตัวเดียวเนาะ
ค่ะ ล่างตัวเดียวด้วย ฟันมาหนึ่งเขานี่โอ้คนมาหลายคักแล้ว
งาน เรียกที่เขามาอีก ที่เขาติดตามกันมาอีกคืองวดก่อน
แต่ว่ากันเลขเพราะเรื่องในเขานี่ มักบ่สะซี่งวดติดก็จังหลอกบ่หนึ่งนะพ่อเนาะแบบซี่งวดติดเลย
แม่ น
เขาแบบบนก็คือบนล่างอ่ะคือล่างนะว่าสมัครที่เขาสองตัวนะพ่อเนาะสามตัวนี่จะบ่ค่อยมา สองตัวแบบตรงๆเหมือน07กับ07ตรงๆเลยวันนั้น อ๋อ ก็ต้องมาตามต่อเพราะเรื่องอีก เดี๋ยวให้พ่อเรื่องฝันอีกจะขึ้นสองขึ้นจะสั่งกติมาขึ้นวันพระพุ่นละพ่อ
ขึ้นมันพระพุ่นละ
หาปูมาบอกเนาะ จ้ะ
แล้วเคยสิเฮ็ดเนี่ยคำนวณไว้ให้
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปแนมเมืองผู้ใดมัก
อีกจักมือเลยคำนวณ
คำนวณเฮ็ดมื้อนี้ก็แป๊บเดียวเขินแล้ว
เพราะฉันมืออื่นเนาะมืออื่นมือฮื้อมาเพื่อนพอดีนะพ่อเนาะ
มื้ออื่นเนาะ
เอา บ่เกี่ยงบ่ลองคองพ่อรวยมีหยังสอบพ่อเรื่องบ่
บ่ค่ะ
หนูก็สิวงตะเว้ากลับอยู่หนู
ฝันก็ฝันเท่านั้นน่ะฝันว่าหนึ่งเขาคนมันดึงเขา
ค่ะ
แต่ว่าคนมาเต็มล้านโพนี่เนาะ
บ่ จักว่าใช่ไหมยิ่งว่าหนึ่งเขาเต็มอยู่
เดินโพนี่เนาะ
ค่ะ
ไปเบิ่งน้ำเขาเจ้าอยู่ เจ้าก็หนึ่งเขาโอ้ยว่าแต่
ขาวขาวงามคัก งามเลยเลขที่งามบางวันนี่พ่อ มีทั้งผู้ชายผู้หญิงอีกแล้วแต่ว่าบ่มีขั้วปานบางวัน
บ่มีแต่หนึ่งเขา
อ๋อ
แต่ว่าแปลกดิเมื่อคืนหนูก็ฝันนี่พ่อ หนูฝันมาไปว่า ไปงานนี่หยังกับบุญพระรวยเจ้าของที่ไปขายปลาหมึกย่างนะพ่อ เฮ็ดใส่ลังใส่ลังไว้ปลาหมึกย่างมันเปิดออกมาเสียบไม้ตาเฮ็ดคูรูคีรีอยู่ตาปลาหมึกแหม มันไม่ได้ออก85บ่ซั่นนี่หนูว่า
จักเดี๋ยว
แปดสิมาบ่
เมื่อคืนนี่มาดูแล้วว่าอาจารย์วัดป่าแต่หนูขอเบิ่งเลยพ่อ ทำไมมันมี85บ่อาจารย์วัดป่าก็ปล่อยตัวงวดแล้วเนี่ยโอ้อาจารย์วัดป่าให้215 นวลปล่อย815เนาะ
อืม
ตัวต้องเหมือนในเรื่องของออกของมัน
เพิ่นปล่อยเลยนี่
บ่
เพิ่นว่านั่งมื้อวานนี่เพิ่นนั่งคุ้มเหล็ก
โอ้
บ่
นั่งคุ้มเหล็กอย่ามันอยู่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเห็นตัวนี้เข้ามา
ตอนนั้นเขาอยู่บ่
เห็นตัวนี้ขึ้นมา เขาแล้วเนาะ06กันนี่
บ่
06
068เดี๋ยวแล้วหายก็ตัดเลน
อืม
นี่เด้ นี่เด้วงกลมให้พร้อม
อืมเขา
จ้ะ
ถือว่าเขา
จ้ะ
ค่ะ
เอา
หกประตู
หรือรบกวนมาเรื่องแค่นี้ตัว พุ่นละเดี๋ยวสิมาตามอีกมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเนาะให้พ่อเรื่อง
ให้ ให้ไปเรื่องฟันดี
คำนวณก่อนหรือว่าพ่อเรื่องฝันกันเนาะปู่มาบอกเนาะ
อืมฝันเถอะก่อน
เอาคลิปนี้ก็จะรบกวนมาเรื่องแค่นี้แหละค่ะขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆค่ะ
เออ ครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ